เด็กกำพร้า 38 คนที่มีตัวเลขสลักบนคอแบบไม่ซ้ำกันแต่อาศัยอยู่ร่วมกันในบ้านเหมือนครอบครัว โดยมีผู้ดูแลเป็นเธอคนนี้ที่เปรียบเสมือนคุณแม่ของทุกคน ซึ่งที่นี่มีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งว่าห้ามเข้าใกล้ประตูและรั้วหลังป่าเป็นอันขาดใช่ครับ ถึงจะกว้างแต่ที่นี่มันมีรั้วล้อมรอบอยู่ก็คุณแม่บอกว่ามันอันตรายนี่ เรื่องนั้นมันก็ต้องโกหกอยู่แล้วปะที่ยืนคุยกันอยู่คือ 3 คนที่ตอนนี้โตสุดในบ้านประมาณว่าอยู่มาก่อนนั่นแหละประกอบด้วยนอร์แมนที่เป็นอัจฉริยะเอมมาที่เก่งด้านกีฬาและเรย์คนที่จะโค่นอัจฉริยะในอนาคตตัดภาพไปที่คุณแม่ได้วงกลมไปที่ปฏิทินและเขียนว่าคอนนี่ซึ่งนั้นเป็นชื่อของยายเด็กคนนี้นั่นเองแต่ที่นี่ไม่ได้อยู่เล่นไปวันๆนะมีการเรียนการสอนมีสอบวัดผล ซึ่ง 3 คนนี้ได้คะแนนเต็มตลอดหลังจากที่วิ่งไล่จับกันนอร์แมนได้มาที่รั้วหลังป่าเอมมากับเรย์ก็ได้มาเจอเขารั้วต่ำขนาดเนี้ยข้างนอกมันจะมีอันตรายจริงหรอและก็ได้ถึงวันที่คอนนี่ได้ออกจากบ้านไป หลังจากร่ำลากันด้วยน้ำตาตัวเธอนั้นยังไม่พร้อมออกไปจากที่นี่เท่าไหร่เอมมาดันเจอตุ๊กตาของเธอยังวางอยู่บนโต๊ะเรย์ก็คำนวณเวลาว่าทันทั้งคู่เลยวิ่งตามออกไปให้ และได้แหกกฎผ่านประตูนั้นไป จนได้เจอกับร่างของเด็กคนหนึ่งที่นอนแน่นิ่งอยู่ท้ายรถซึ่งนั่นมันคอนนี่นี่หลังจากช็อกกันไปก็ได้มีเสียงดังจากประตูพวกเธอเลยเข้าไปหลบข้างใต้รถแต่สิ่งที่โผล่มาก็ทำให้ช็อกกว่าเดิมนั่นมันตัวบ้าอะไรกันนะมันมีทั้งเขี้ยวเล็บและห่างไกลจากความเป็นมนุษย์สุดๆตอนนี้ทั้งคู่กลัวอย่างสุดขีดพวกมันนำคอนนี่ใส่ขวดโหลประหลาดและยังบอกว่ามันเป็นเนื้อที่มีค่ารอบหน้าเตรียมสินค้าชั้นเยี่ยมทั้ง 3 คนนี้เอาไว้ด้วยพวกมันคุยกับใครกันน่ะและก็ตามคาดมันคือคุณแม่ของพวกเธอนั่นเอง Anime เรื่องนี้ชื่อว่า The Promised Neverland ตามได้ที่ Bilibili ตอนนี้เลย